กรี๊ดกันแน่นๆได้เลยนะฮะ พอนี้พี่โฟนี่สุดยอดจริงๆโอ้โหลีลาแกนี่เล่นละครก็เก่งเล่นบอลก็มันนะฮะ สุดๆ เอากรี๊ดต้อนรับกันดังๆเลย ขาวสุกอย่ายอมแพ้นะฮะทีมกองเชียร์ขาวสุกกรี๊ดดังๆครับต้อนรับทีมตัวเองหน่อยนะฮะ นั่นแหละนั่นแหละดีมาก ตอนนี้อยากเห็นพลังของแฟนคลับลุกขึ้นมาเต้นกับเพลงเราหน่อยได้ไหมสาวๆทุกคนฮะนับหนึ่งสองสามแล้วลุกมาพร้อมกันหน่อยแล้วได้มาเต้นกับพวกเรานับหนึ่งสองสามลุกกันหน่อย เต้นกันหน่อย โยกกันหน่อย อากองเชียร์น้ำเงินสดตอนนี้นักฟุตบอลทีมขาวสุกจะมาหาคุณแล้วฮะ น้ำเงินสดกรี๊ดต้อนรับขาวสุกหน่อยสิครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากกรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆให้ดังตามความหล่อของพระเอกเราหน่อยจ้า